กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับซ่องแม่ขิงคำบ้านนาพี่น้อง กับสบายดีเบอร์สมองสุบอนนะพี่น้องว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กับสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ทำแม่เก็บผักพี่น้อง เสียแป้น ซอยงานบุญเฮือนพ่อใหญ่พามพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ แน่น หอมไปให้เพิ่น หอมปอกกับหอมบัว หอม
มาดีละ มาดี
อ่ะสบายดีพี่น้อง
มาดีลูกหล่ะมาดีมา มาดี
มาดีกล้องพู
มาดีว่าลูกหล่ะมาดี ให้ดูงามลูก มาดีว่าดูอีหล่าบอก
ปลาลุงนะ
นี่ปลาลุงเอ้ย
ปลาลุงมาดิปลาลุง
ค่ะปลาลุง
อ่ะสบายดีป้าลุง
ปลาลุงสิ ปลาลุง ปลาลุง
มาฮอดเฮือนยายเงิงแล้วพี่น้อง จ้างมาเสียมือยังสวดเสียเสีย
ละวนวุ่นวาย
ห้องชำนี่แค่ละเมื่อ
อีเสียมันเห็นน้ำกระปุ้น
เนาะเราหายลาเราเมื่อแล้ว
สลมนวุ่นวาย
อีเสียอีเสียอีเซฟใหญ่ไปน้ำกระปุ้น
สวัสดีพี่น้องเอาเบิร์ดทัน
เห็นน้ำกระปุ้นพี่น้องเตรียมงานมื้ออื่น
เตรียมงานเนี่ย
พรุ่งนี้บ้านเราจะมีงาน
บ่ได้พิษแต่ถือง่ายคักๆมีกินผักไก่ก้าอีกนะ
ป้ากินเด้อกว่ากินเด้อ
บ่บ้านเราจะมีงานนะคุณ
เฮาน่ะเจอมาแล้วพักค้านั่นไข่ขึ้นกระหม่อง
ย่ายเด้อสมบูรณ์
อันอะไร
อ่ะคันเปลี่ยนเรื่อยๆนะมัน
เมื่อน่ะ
พ่อบ่สั่นได้บ่น้ำหนามาเลยน้ำกะทิได้พ่อบ่
ย่างย่างขัวมันถึงแห้งไปเสียว
บ่กูว่าน้ำหน้ามันนั่นเท
เออใส่อีกเลย
น้ำใสมันได้ตัวนี้นะ น้ำใสมันได้เลยนะ
ข้าวปุ้นจักโลนี่
20 โล
เออ
เออ30 โลนะ32 โล ใจซื้อมา6 โลเลย เขาจะเอาขึ้นมาเมื่อเอิญนะ24 โล
ซื้อมาซีมาละว่าไอ้
เออ26 โลหรือ24
พอใจจะพากันเห็นยังพี่น้อง เพิ่นให้โทรหาลุงเพิ่น
แต่มึงสิลงกับลงโลก มึงยืนตันยังว่ากันได้ มายืนข้างพี่
มึงแต่สิตอบมัน
มายืนข้างนี่
ช่วยหน่อย
ไพ่มาต่อห้ากะซาถูมันบาปมันเวรหนกพ่อ
ลูกชิ้นปลาบ่เสียวใส่เนาะ สีสันพี่น้องเอ้ย
แต่พอเห็ดนะเฮ้ย
จะแซ่บพี่น้อง
คุณยังก่อยมันเลยเรียกอ้วน เขาเห็นมีหนามีนวลก็เป็นตาแซ่
<laughs> ตักตีนกันพี่น้องขอโทษพี่น้องตักตีน ตักตีนให้เสี่ยวกันไม่ใช่ใส่อัน
ตะกินให้เสียว่ะ บ่เอาเดือหนักมัน
ว่าน้ำเลย
หลายเลยเฮ้ยสิเอาเว้ย เฮ้ยมันเลยได้นะไก่สามตัว
ไก่ลาดบ่
เออแถมไก่ลาดอันนี้น้ำไก่พันธุ์บ่เอาบ่เอาเอาแตะตีนมันมา
เออ คือบ่แยกหมอซะ
เออเอาแต่ตีนมันน่ะแล้วหน้ามันบ่เอากระยาไก่พัน ย่ามันคิ้วย่ามัน
ไก่ยายเงิงพี่น้อง ไปเป็นอันเจ้าโคตรน้องเขาก็ได้50,000พี่น้องค่าดอง200 ล้านมึง
โอ้มันเป็นจากคนครับผม
เป็นนางเสนอหน้า
มาปั้นกูเลยแม่
อนุรังปันกูเงียบ หมอยากพี่น้องเอ้ย ควันตรวจตรวจ เงินยังเงิงอยู่พี่น้องยายยักษ์ใหญ่ยังบ่มีจักอัน แต่เป็นเฮือนเฮานี่กับกาบอยู่แล้ว
นี่แหละ
นะเฮ้ย เฮือนครัวแล้วได้ดิพี่น้อง
มันครัวเรางามบ่เฮือนนอนเฮาอีก
<laughs>
บ่แม่นงามสะอาดบ่แม่นงามสะอาด
เฮือนครัวเรา เฮือนครัวเรายักษ์ใหญ่ยังบ่มีแม่
บ่เฮือนนอน เอามากูสิ เฮาน่ะบ่ได้ใหญ่บ่ได้ใหญ่เฮาอยากได้ซ้ำไข่บุ เฮาอยากได้เขตเฮือนน่ะจะมาหาเงินไทย บ่ต้องเอาเงินใหญ่ ไปซิมด้วย มือจิ้มจิ้มนะ
ซิมบ่ คือแซ่บแล้วเสียวเว้ย ว้าย
นี่มันคือสุดยอดอยู่ ขายยังโลละร้อย เขา
ลอยแคนเด้ ลองซิมกูเห็ดหน้ากูได้เห็ดเฮิงไปเลยแบบ
ได้ลูกเนี่ยไปหนึ่ง
ปวดแล้วก็ลอย
ปวดหลังฮะน่ะ
แต่เป็ดเขาได้หรือว่า
เฮ้ยทั้งกระดูกไก่ทั้งตีนไก่
พี่น้องเนื้อๆแน่นๆ
กระดูกไก่พันปะทะกระดูกไก่ลาดปะทะตีนไก่พันเตะกันอยู่หมอ
ขาดอย่างเดียวลูกชิ้นเนาะ
แม่นเดือนไหลค่ะให้ซุยปลาลูกชิ้น แหนเว้ยเอาไหม เอาไหมแซ่บเลย
กำลังตนอยู่
บอกว่าไปอาบน้ำยังบ่ทันเศร้าหนาวได้
อาบน้ำเลย
อาบแล้วเลยไปอาบน้ำ 3 ชั่วโมง
ยังเงิงแบบนั้น
ไป
จะโผล่
ก้อยหันก้อยดีจะบ่
ไปเบิ่งพี่น้องสิเพิ่นกำลังคั่วเป็ดคั่วไก่
ลงหัวกันไดซะแล้วเบิ่งกัน
บ่ได้เฮ็ดหน้าดอก
บ่าวคงบ่าวใจ พากำลังครัวเป็ดค่ะ เป็ดจักโตอันนี้นะ
10 7
ฮะ
9 โต
9 โต 10 โตพี่น้อง
หลอกทะเล
เขาหลอกแกแล้วนะ
ลูกมันลูกมัน ลูกเป็ด
อิหยังมันคือเป็นอันนี้
ลูกเป็ดลูกเป็ด
มันบ่ออกบ่น่ะเผาแล้วมันบ่ออก
บ่ออก
ซีนมันได้เจ้าคือบ่เสียโคอกมัน
อยากเข้าแล้วอยากเข้าคอกแล้ว
ว้างัวเทิกไผคืองามแท้
เทิกไปเนี่ย
เทิกนี่ได้ คือว่าขายแล้ว
ขาย
ให้มันเข้าบ่นี่
ยังตัวเดียวนี่
ยังตัวเดียว
คือมางามแต่งัวเบาใจ
นี่ก็เขาจะเอามาถามเอา
อยากขายเท่าไหร่นี่นะ
โอ้ยบ่ขายแพง
บ่คิดไว้ในใจนี่ เศร้าฮะ 16 16แพงอยู่บ่พี่น้อง ก็บ่แพงให้เนาะ
บ่ขาย
อู้คือมาเป็นตะแพงแท้นี่
ตุ้ยคอกแล้วเวียนแลนนั่นนี่นะ
ตุ้ยกับตุ้ย มันสะอาดเนาะคืองามแท้ใจ มันงามอะไร ห่วยพุ่นนี้ไปกระซื้อบ่นี่รีดไส้
ลากไส้ เด้อพี่น้องมาเบิ่งใส่ลาก
ลากใส่นำกันบ่
เดิน เดิน มามา มา
แม่นต้มแล้วก็กินเลยแล้วก็เมื่อเลย
พอแล้วนะ มีคนกินนั่นอยู่ไหน
ฮะ งั้นอีก <laughs> ถามใหญ่พามดิเขาสิงั้นมื้อแรง มีหยังให้กิน
ว่าปิดนี่
กองบุญ
กองบุญนะสบริตั้งกองบุญ เบาใจแล้วว่าก็เบาคง <laughs> สิงั้น
คนว่ากันงานกัน
กับแม่น้องเทนสิพากันงั้นว่าซั่น
ว่าจะไปงานกรรม
<laughs>
ไม่เป็นกรรม
ไป
ได้
ผมจะไป
มันจะเข้าคอก บ่บอกให้เจ๊ว่ามางานกรรม
เอาบักต้นคอนมาลงวะ
มันจะเข้านะคำ
เจ๊งเดียว
ไอ้โด
รีดยากก็ใส่เป็ดมันจะพอหรอก เฮ็ดไว้ก็บ่ได้ขาดพุดขาดพุด
เอานั่นดิ
เดี๋ยวมันต้องเอาขี้เอาก่อนเลย
เฮ็ดหน้าบ่ปีนี้นะ
เฮ็ดแหมผม มีเขากินเลย ชีวิตมันต้องเดินด้วยท้อง
<laughs> กระดาษ
กองทุนหมู่บ้านนะฮะ
<laughs>
หมู่เฮ็ดก็เฮ็ด เฮ็ดน้ำหมู่น้ำกูแล้ว
ก็เป็ดอีกบ่
ไผสิบ่เฮ็ดนา
นี่เป็ดแล้ว
ถ้าใจก็บ่อยากเฮ็ดนะ
เป็ดแล้วก็มี เป็ดแล้วมีตัวยังไง
โอ้ เจ้าหานะบ่ บ่
เจ้าหา
โอ้ เจ้าหาแล้วก็ไปอื่นนะ
ซื้อใช่เนี่ย
โอ้ย แม่นแล้วเขาหลอกเขาละเอ็นก็แม่นแหละ
เขาหลอกก็ไล่ตามโลเนาะ
จักโลเขาซื้อนี่
9 โล
เออ
9 โล
บอกคนหลายติ
ผมไม่ถึงเลยเนาะ เนี่ยนะ แล้วก็ไม่เจอใช่ครับ โอ้ตู้
บ้านเฮาเด้อค่ะ
บ้านเฮาเหมือนเบิดบัวหน่อย
ปลา
โอ้
ของกินอันนี้นะ
เอ้า
มันก็บ่
ที่มันเจ้าขึ้นมาเนี่ย
ยังดีสิเอาหยัง ปลาบ่
หมกหนึ่งปลา ข้าวปุ้น ข้าวปาด หน้าบัว หน้าหวาน ข้าวต้มร้อยโคม
ตัวได้ยินไหมเขาว่ามา
นักข้าวต้มนี่แหละ
บอกเอ้ยน้องเด้อว่า
เอ้ยน้องนะ เอ้ยน้องหลาย
เอ้ยน้องเพิ่นว่า ข้าบ้านไม่น้อย
บอกคนหนึ่งบ่เสียใจคนหนึ่ง นำเบิด
คิดว่ามีแต่ก็เข้าให้ได้เติบ
โอ้ย แกงแน่ ข้าวปุ้นแน่ พ่ออยู่ดอก
ครับ
ลาบหมูอีก
หมูก็ได้ราคาโลนะ
เออ อ๋อ
หมูน่ะบ่เปลือง
ขิวเรายังตะไวนะ โอ้ย ของแท้มันก็จีออกไป
เอาไปแล้วก็ลงหม้อคือเก่า ยากบ่ มันปีนบ่ได้แล้ว มันปีนยากแน่
ปีนเอายังตีเราเลย
ของกินสังฆทานมื้ออื่นตอนเพล
อยากจะเพียมรุดเนาะ
นี่นี่อยู่วัดบ้านเฮาเนาะ วัดบ้านหนองแต้เด้อค่ะ บ่แม่นวัดน้ำโมงเด้ น้ำโมงกับหนองแต้ คนละวัดพี่น้อง หนาวค่ะ หนาวหนาว บรรยากาศคือมะนาวใช่พี่น้อง เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่คิงคำบ้านนาก็สิลาแล้วพี่น้องจ้า พบกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องแม่คิงคำบ้านนานะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องจ้า สบายดีเด้อพี่น้อง